โรงเรียนทหารการเงินกรมการเงินทหารบก จัดทำโดย หลักสูตรนายสิบชั้นต้นแบบผสมผสานรุ่นที่ 5
เปิดออกมาดูโดยไม่ตั้งใจ ว่าจะได้เจอรูปเก่า อยู่ในวันเวลาที่สดใส วันที่มีเราข้างกัน ภาพเดิมๆก็หวนมาเปลี่ยนเวลากลับไปวันนั้น ใจก็เหมือนสั่นๆเกือบลืมกันแล้ว ต่างเดินกันไปตามทางของใคร แยกไปค่อยๆไกลห่าง อยู่ดีๆวันหนึ่งก็จางหายขาดกันโดยไม่รู้ตัว แต่เรื่องราวที่สวยงามอยู่อย่างเดิมไม่เคยมองมัว ในหนังสือเก่าๆหนังสือรุ่นเราเล่มนี้ รูปเธอยังยิ้มข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไรบ้างเนาะค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง รูปเธอยังยิ้มข้างเธอคือฉัน เพ่งมองดูนานๆน้ำตาก็มาก็คลอ กี่ปีมาแล้ว เธอเป็นอย่างไรบ้างเนาะค่อยๆลืมเลือนกันไป ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เรื่องราวเหล่านั้นจึงจบลง เปิดไปดูเบอร์โทรไม่เห็นมี ที่ลงไว้คือที่อยู่ หยิบปากกาบรรยายในจดหมายว่าจำกันได้ไหมเธอ ที่อยู่เดิม ที่เขียนไปหากเปลี่ยนแปลงก็คงไม่รู้ ได้แต่หวังกันไป ความหลังคงไม่ตายจากเรา
ผมจำไม่ได้ว่าเลขที่เท่าไหร่ผมตอนที่พี่หนึ่งพาเพื่อน
สร้างภาพให้ผอได้ดู
ผมเลยบอกเฮ้ย ไม่ธรรมดา
คือโรงเดียวกันเป็น
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว อะไรครับเนี่ย
สี่สามหก
เฮ้ยแต่เขาเหมือนจะอ้วนจริงๆนะเหมือนเขามึนหัวจริงๆเนาะ
เดอะแมทริกซ์ในโลกเสมือนจริง
ป่าเริ่มจู่ไปแล้วอะ